สำหรับปริศนาตัวเลขโชคลาภท่านอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ขออนุญาตเรียกท่านอาจารย์สมบูรณ์จะดีนะคะท่านผู้ชมจะได้ไม่สับสน วันนี้มะลิก็ได้ขออนุญาตท่านแล้วนะคะสำหรับชื่อท่านนะคะ หรือว่าท่านอาจารย์ห้าสามแปดนะคะ วันนี้ท่านอาจารย์ก็เพิ่มตัวเลขมงคลให้อีกหนึ่งหางเน้นๆนะคะท่านผู้ชม และท่านอาจารย์ก็เมตตาเปิดดวงชะตานะคะ สวดเปิดดวงชะตา สวดสะเดาะเคราะห์ให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีโชคลาภนะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ คลิปนี้มีโชคลาภเพิ่มอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งหางนะคะ พยายามฟังให้จบคลิปได้จะดีมากนะคะ ก็เป็นสำหรับบทสวดนะคะ ก็เป็นพระคาถาที่ท่านอาจารย์เปิดสวดเปิดโชคลาภให้นะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปกราบนมัสการท่านอาจารย์พร้อมกันค่ะ
โอ้
นมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อาเจริญพรญาติโยม ชมมะลิ
เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์สำหรับปริศนาที่ท่านอาจารย์ให้ นกสามตัวแปดตัวห้าตัวเจ้าค่ะ
อ่า
ปริศนาสามแปดห้าสามห้าแปดยังเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ถ้าจะมีปริศนาเพิ่มเติมอีกไหมเจ้าค่ะ
ไม่เปลี่ยน มีพิจารณาการทำ
เจ้าค่ะ
เลขมงคลก็มงคลหกเจ็ด มงคลหกเจ็ด มงคลหกเจ็ด
กับขอความเมตตาท่านอาจารย์สวดสะเดาะเคราะห์เปิดดวงโชคลาภให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องมะลิ CHANNEL ด้วยเจ้าค่ะ
สาธุเดี๋ยว ได้ สาธุ สาธุอ่าแฟนครับชาวมะลิทุกคนนะ อ่า ว่าอาจารย์ขอเปิดดวงเปิดนั่งเปิดดีเปิดเผยเปิดงานเปิดทวีชัยมงคลให้หมด ใครตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ใครเป็นตัวถึงเงินสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปโชคลาภพัฒนาเปิดมั่งเปิดดีเปิดสีเปิดงานเปิดสะเคราะห์ต่อตาเสริมบารมีเปิดสรีชัยมงคลหมด ขอรัตนาบารมีอากาศนะครูบาอากาศ อะไรอาจารย์อากาศนะปู่ขอบุญบารมีหลวงปู่ตาที่มรณภาพไปแล้ว ทิ้งยามณีเวโลกแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เปิดมั่งเปิดดีเปิดสีเปิดงานเปิดสีเชิญคนให้ลูกหลานได้มาสาธุสิ่งที่ขัดมันข้อมันขาก็อย่าเคยอย่าขัดอย่าข้องอย่าคาทีนี้มันไม่ไหลของก็คือเอาให้มันมันไหลดังใส่น้ำดังเป็นไหล ทำไหนก็อย่าให้ขัดอย่าขวาง มีโชคมีลาภวาสนาเสริมบารมีทุกคน ยุควิกฤต ยุควิกฤตอย่างนี้ขอโชคลาภวาสนาเสริมบารมีส่งโดยนะปู่เด้อหลวงปู่จะดูดำบดำบททตัวหลวงปู่วันบางตอนบางทน โอ้เปิดปู่สูงดันของที่ปู่สูงหนูอิงสูงของท่านปู่จะเปิดมั่งเปิดดีเปิดสีเป็นงานสระขอต่อตาเสริมบารมีกระสงเด้ออิสิกตกาตมันอิสิกตพุทธเปิดมั่งเปิดดีเปิดสีงานสระขอต่อตาเสริมบารมีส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 ีมันอิสิกตมันอิสิกตกเรมันอิสิกตกาตมันมันอิสิกตโกพุทธกตมันอิสิกตกริยตมันอิสิกตมงคลเปิดทั้งทั้งเปิดทั้งทั้งเปิด เปิดมั่งเปิดสีเป็นงานเปิดสีสิริเชงคนทุกคนนะครับปุริสกตม ดีอิสิโกตโกตมันสิโกตมันดี อาสโกตตตมันสิโกตมันดีสิโกตมันสิโกตมันสิกิติตตาสโกตตมันสิโกตมันสิโกตโกโบสังปวดสังปวดสังปวดเปิดสีเสียงคนเปิดบ้างเปิดดีเปิดสีเป็นเป็นคนเปิดหน้าบ้านจำจุดตัวคนจำจุดหลังบ้านจำจุดเปิดตัวสุขสนามตกปีตรงตรงเรียกตกคนคอขาดไม้ในคอสระคอต่อตาเสือบะหมี่ให้ลูกหลานไม่รับเนาะ อ๋อสักกุตมันสีกิติตตะอนัมันสีกตะกริยตะกโตตุกตมันสีกตะลือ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 ละมงโหติโตสุรมยาสักกุตมันดี สักกุตตะมันสีกตะกุตมันสีมันสีกตะปุเปิดบางครั้งเปิดเปิดบ้างเปิดดีเปิดสีเปิดงานเปิดสีเชิงเปิดบริษัทกุตมันดีสักกุตตมันสีกตตมันตุกตมันสีกตะกริยตะกตมันสีกตะกตมุตถอน สมุทรนะปูสิ่งใดมันขันขวางผู้ใหญ่ไหนขวางสิ่งใดมันไม่ได้ขวางเรื่องไหลทางเส้นนั้นมันปวดไหลพุทธคุณนูนคุณนบุสกุลเตเตวสิเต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 ช่องเรียนกับเจ้ามาดีทุกคนนบุสกุลเตเตผู้ได้ยินเสียงไม่ดูเฟซ เฟซช่องมาดี ที่แนวนะปู่นะขอบุญบารมีหลวงปู่หลวงตาเด้อเปิดสิริมงคลให้ลูกหลานด้วย อัปมงคลทั้งหลายแหล่ขอให้หายเป็นน้ำมันนี้เป็นต้นไปสักกุตดีสักกุตตะบรเสบนิสิกตะกริยตะกุตโบตถอน พุทธคุณมุนสังคุณตกเปิดถอนเสมาหมดคือสิ่งไม่สวยงามความเจ็บปวดทรมานสังขารร่างกายก็เปิดมั่งเปิดดีเปิดดีงานพุทธกตดีสักกุตตะบรเสบนิสิกตะกริยตะอมาคตมันดี พุทธคุณนูนสมคุณนูนสุกุตตะบรเสบนิสิกตะกริยสักกุตตะบรเสบนิสิกตะมนิสิกตะกริยตะโกตมันดีสักกุตตะมนิสิกตะมนิสิกตะกตมันดีอาสักกุตมันสิริสมันสิกุตมันสิกตะกุตมันสิกตะบรเสยตะดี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 จุมจุมโหอิสิกุตตะมันสิมันสิกุตตะมันสิกตะกริยตะตะมันสาธุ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 อาสาธุเด้อ เกินกับสมารีทุกคนเด้อ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ท่านอาจารย์ขออนุญาตเจ้าค่ะ พอดีมี เอฟ ซี บางท่านทักมารีเข้ามาขอเลขที่บัญชีของท่านอาจารย์สมบูรณ์เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์จะ
อ๋อ
เมตตาให้ลงในช่องไหมเจ้าค่ะเผื่อ
ได้ ได้ได้ลงมาเลยอนุญาตอนุญาต
เจ้าค่ะ เผื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี จะได้ร่วมทำบุญในการสร้างกุฏิแล้วก็ต่อเติมศาลาเจ้าค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนาด้วยนะ แฟนคลับมารีทุกคน
เจ้าค่ะ
อยู่ในรุ่งเรืองก้าวหน้า
เจ้าค่ะ
จะเดินรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกคนทุกคนความเจ็บจะได้ความใกล้มีนะอ่าสิ่งไหนมันไม่ดีไม่สวยงามก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตกปีตกนี้ก็สุขของเราแล้วก็ต่อต่อสมนะครับส่วนด้วย
ให้
ทุกอย่างเลยนะโยมนะให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่าขัดอย่าขวาง พรอันประเสริฐของมันเทพอินพรหมยมยักษ์นะ ท้าวเวสสุวรรณขอให้มันบันดาลให้กับแฟนคลับ ช่องมารีทุกคนจงพบแต่สิ่งดีๆและมีความสุข
นี่ก็คือเลขที่บัญชีของท่านอาจารย์สมบูรณ์โดยตรงนะคะ ที่ เอฟ ซี ฝากขอเข้ามานะคะ ขอมาขอเข้ามานานแล้วนะคะ แคปไว้ได้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อมีโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้ร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์โดยตรงนะคะ เลขที่บัญชีธกสนะคะ ธนาคารธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ส ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด สอง แปด นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด สอง แปด นะคะ ถ้ายังไม่ถึงวันโชคลาภนะคะ ก็ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะคะ ร่วมทำบุญได้ตอนนี้เลยนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะมีโชคลาภโบราณท่านว่าก็ต้องเป็นผู้ให้เสียก่อนนะคะทำบุญก่อนนะคะ ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญร่วมสร้างกุฏิพระสงฆ์นะคะ แล้วก็บูรณะต่อเติมศาลาการประเรียน หลายๆอย่างในวัดของท่านอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ทำบุญตอนนี้ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้อง รอนะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ จะทำเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามกำลังศรัทธาหนึ่งบาทสองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ก็เป็นบุญกับท่านผู้ชมนะคะ เป็นบุญเป็นวาสนากับท่านผู้ชมนะคะ แคปได้เลยนะคะท่านผู้ชมแคปเลขที่บัญชีไว้ได้เลยนะคะ ธนาคารธกสนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด สอง แปด นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด สอง แปด นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ